สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนเกษตรพอเพียงทุกท่านนะครับ อยู่กับผม บ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ เช่นเดิมนะครับ วันนี้พบกับบ่าวชา ก็จะนำสิ่งดีๆ มาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีความหมายบอกว่าตักตวงเงินทองเข้าสู่บ้านนะครับ ไม้มงคลที่พูดนี้ก็คือต้น ช้อนเงินช้อนทองนะครับ ต้นช้อนเงินช้อนทอง ฟังแต่ชื่อและความหมายนี้ก็ถือว่าเป็นที่สุดแห่งไม้มงคลแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวบ่าวชายจะพาเพื่อนๆมาดูลักษณะ ของต้นช้อนเงินช้อนทองกันก่อนนะครับ ต้นช้อนเงินช้อนทองนี้ เป็นไม้ตระกูลต้นไทร นะครับ มีลักษณะเป็นไม้ ทรงพุ่มกลมนะครับ มีลักษณะเป็นใบเดี่ยวนะครับ สีเขียวสดใส นะครับ มันวาว ลักษณะของใบ เป็นใบเดี่ยว โค้งมน คล้ายกับช้อน นะครับ กิ่งก้านนะครับ เหมือนกับต้นไทร นะครับ เหมือนกับต้นไทร สามารถปลูกได้ ง่ายนะครับ แล้วก็ ประหยัดพื้นที่นะครับ เพียงแค่เราปลูกในกระถาง ต้นช้อนเงินช้อนทองนี้นะครับ เป็นไม้ที่ชอบแสงแดด นะครับ แต่ไม่ชอบแดดจัดนะครับ ถ้าเกิดแดดจัด ใบของต้นช้อนเงินช้อนทองเขาก็จะหงิกงอ นะครับ เพื่อนๆ เป็นไม้ประดับที่มีความสวยงาม เป็นไม้ประดับที่ชอบแสงแดด นะครับ วันหนึ่งควรจะโดนแดดประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ควรจะปลูกนอกบ้านนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆ สนใจที่จะนำไปปลูกเพื่อฟอกอากาศหรือว่าปลูกให้สวยงามในบ้านนะครับ ก็ควรเอาออกมารับแดดอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง นะครับเพื่อนๆ คนที่ปลูกต้นช้อนเงินช้อนทองนี้มีความเชื่อกันว่านะครับ ปลูกต้นช้อนเงินช้อนทองแล้ว นะครับ จะช่วยเสริมโชคเสริมบารมี นะครับ ในทางโชคลาภนะครับ จะช่วยตักตวงเงินทองให้ไหลมาเทมาเข้าบ้านนะครับ ให้ช่วยเรียกลูกค้านะครับ ให้เข้าสู่ร้านค้า นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ทำมาค้าขาย หรือว่าผู้ที่ทำธุรกิจนะครับ เพื่อนๆ เราสามารถนำไปปลูกไว้หน้าร้านนะครับ เพื่อที่จะเป็นเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ เรียกลูกค้าเข้ามา เรียกเงินเรียกทองเข้ามาสู่บ้านเรา นะครับ เพื่อนๆ ฟังดูความหมายและความเชื่อแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับ เพื่อนๆ ต้นช้อนเงินช้อนทอง ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ ปลูกง่ายนะครับ รักษาง่าย แล้วก็ สวยงามนะครับ ปลูกเป็นได้ทั้งไม้ประดับนะครับ และก็ เป็นไม้ที่จัดสวนนะครับเพื่อนๆ ต้นช้อนเงินช้อนทองนี้การขยายพันธุ์ก็จะนิยมขยายพันธุ์โดยการปักชำนะครับเพื่อนๆปักชำก็สามารถ ทำได้หลายแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือการตัดยอดนะครับ ตัดยอดไปชำในแก้วน้ำนะครับ แล้วก็พอรากเริ่มออกเราก็ เปลี่ยนน้ำบ่อยๆ เพื่อไม่ให้รากเน่านะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำไปปลูกลงกระถางได้ อีกชนิดหนึ่งก็คือการเสียบยอดนะครับ เสียบยอดที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็เป็นการเสียบยอด ต้นไม้ที่นำมาเสียบยอดได้ก็เป็นต้นไทรนะครับ ต้นไทรไทรเกาหลีไทรย้อย แล้วก็ต้นข่อยบ้านเรานะครับ สามารถ นำมาเสียบยอดได้ นะครับ เพื่อนๆ ก็จะทำให้เพิ่มความสวยงามเข้าไปเป็นไม้ประดับที่มีมูลค่ามากขึ้นนะครับ การขยายพันธุ์ การดูแลการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ควร เราสามารถที่จะใส่ปุ๋ยคอกได้ใน ที่เราปลูกเริ่มต้นการปลูกนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสหรือปุ๋ยละลายช้าลงไปได้นะครับ ก็เดือนละครั้งหรือว่า 2 เดือนต่อครั้งก็ได้นะครับเพื่อนๆ การให้น้ำก็ให้ 3 วันต่อครั้งนะครับ หรือสัปดาห์ละ 2 ครั้งก็พอนะครับ หลังจากที่ ต้นช้อนเงินช้อนทองติดแล้วนะครับเพื่อนๆ ครับเป็นไงบ้างครับ เรามารู้จักกับต้นช้อนเงินช้อนทองกันแล้วนะครับ เพื่อนๆที่นิยมหรือว่าชื่นชอบในไม้มงคลก็ไม่ควรพลาดนะครับ ควรหามาปลูกไว้ บริเวณหน้าบ้าน หรือว่าทำเป็นไม้ประดับฟอกอากาศไว้ใน ตัวบ้านก็ได้นะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นเสริมโชคเสริมบารมี แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ต้นเล็กๆก็ ราคาประมาณ 100-200 นะครับ ถ้าต้นใหญ่ก็ 400-500 ขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่น่าเล่นและก็ควรมีไว้ในบ้านนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้บ้านสวนเกษตรพอเพียงก็ได้นำสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ หากชอบใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ มีเคล็ดลับดีๆสิ่งดีๆไม้มงคลดีๆก็จะนำมาฝากเพื่อนๆในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ